วันนี้เราจะมาซ่อมโน๊ตบุ๊ก Acer Aspire A315 ด้วยอาการ เปิดไม่ติด ผมเสียบอะแดปเตอร์แล้วนะครับ ใช้ supply ตัวนี้มีแบตเตอรี่ด้านในด้วย กดเปิดเครื่อง เปิดไม่ติด ท่านลูกค้านำมาจากอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ เดี๋ยวเราไปแกะเครื่อง ซ่อมกันเลย ผมได้ทำการวิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับ เครื่องนี้เป็นที่ CPU ชิป CPU เสียเลย ทางร้านได้ สั่งอะไรมา นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนกันเลยว่าเปลี่ยนชิป CPU แล้วจะหายไหม ไปเปลี่ยนชิปกันเลย ไปกันเลยครับ ครับผมขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการยกชิปนะครับผมใช้เครื่องยกชิป มีนะครับที่ร้านแต่ไม่ได้วางหน้าร้าน โอเค เดี๋ยวเราไปยกชิปกันเลยครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการวางชิป ผม ได้ทาพักมาแล้ว ก่อนทาพักก็ ล้าง ตะกั่วเม็ดเก่าออกก่อนนะครับ ผมได้วางชิป ใหม่แล้วประกอบเครื่องเข้าไปวางซิลิโคนเรียบร้อยนะครับ ผม ได้เปิด test เบื้องต้นแล้วนะครับใช้ supply ตัวนี้ ผมใช้ USB tester ด้วย USB tester ร้องแล้วนะครับ เครื่องของท่านลูกค้า ไม่ขึ้นภาพ แต่ USB tester ร้องกระแส ขึ้นภาพแล้วนะครับ เบื้องต้นผมได้เช็คแล้ว หน้าจอของท่านลูกค้า เสียด้วย น่าจะ มีช่างซ่อมมาก่อนหน้าที่ผมจะซ่อมนะครับ ทีนี้ผม จะลองเปลี่ยนจอนะครับ ผมมีจอใหม่หน้าร้านอยู่ ต้นได้แจ้งลูกค้าไปก่อนหน้านี้แล้ว ว่า จอเสียด้วย แต่จอมีรอยแกะนะครับ มีรอยแกะมาก่อนหน้าที่ผมจะได้ซ่อม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนจอก่อนนะครับว่าเปิดติดขึ้นภาพจริงไหม และได้เทส ผมโทรแจ้งท่านลูกค้าแล้วท่านลูกค้าบอก มีจออยู่ครับ ที่ท่านลูกค้ามีเพราะว่าจะมีรอยแกะมา จอเดิมของท่านลูกค้ามีรอยแกะมา ผมจะเปลี่ยนจอ ของหน้าร้านนะครับเป็นจอใหม่ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่จอใหม่ test ไปก่อนนะครับ เพราะเราต้อง test อย่างอื่นด้วย ว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหม คีย์บอร์ดใช้ได้ปกติทุกปุ่มไหม ตัวเก็บข้อมูลฮาร์ดดิสก์ใช้ได้ปกติไหม เปิด test นะครับ ตัวเดิมนะครับใช้ supply เดิม กดเปิดเครื่อง USB tester ร้องแล้วครับ ขึ้นภาพแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใส่จอใหม่ไปก่อน เพื่อจะได้ test ว่ามีอย่างอื่น เสียเพิ่มเติมไหม ถ้าลูกค้าจะนำไปเปลี่ยนเองนะครับ จอ ทางร้านแจ้งไปแล้ว เดี๋ยวผมจะประกอบเครื่อง แต่จะไม่ประกอบหน้าจอ body หน้าจอนะครับ เพราะว่า เราต้องใส่จอเดิมของท่านลูกค้ากลับไปนะครับ ผมประกอบเครื่อง body ด้านล่างเสร็จเรียบร้อย แต่ body จอขอบจอผมยังไม่ใส่นะครับ เพราะท่านลูกค้าจะไปเปลี่ยนจอเอง อันนี้เป็นจอเก่าของท่านลูกค้า เสียด้วย เสียนะครับ แท่งที่2ท่านลูกค้า น่าจะแกะออกไปแล้ว ไปเปลี่ยน ของเครื่องอื่นนะครับ แล้วผมจะใส่จอผมเพื่อ test ว่า OS ใช้งานปกติไหม อย่างอื่นใช้งานปกติไหม มีอะไรเสียบ้าง คีย์บอร์ดใช้ได้ไหม ทัชแพดใช้ได้ไหม แล้วผมก็จะเอาจอเก่าของท่านลูกค้าใส่กลับไปให้ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมแล้วชอบคลิปก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้กับผม สวัสดีครับ